สวัสดีครับผมวันนี้ผม Crazy นะครับวันนี้ก็มาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะครับผมก็ทำการแกะพวกที่อยู่ออกนะทุกคน ก็วันนี้ แกะพัสดุกันต่อนะครับผมเพราะช่วงนี้แบบอาจจะส่งมาอีกประมาณ2รอบมั้งทุกคนไม่แน่ใจ แกะโอ้ยไม่ถนัดเดี๋ยวนะฮะ ต้องขออภัยด้วยตอนนี้แบบมุมกล้อง อันนี้ผมสั่งมาจากร้านหนังสือที่เป็น อีกร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยว มันจะห่อมาไม่ค่อยดีด้วยนะแต่ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เสียหายนะฮะ ก็ร้านนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่เชิงว่าเป็นร้านนะครับมันคือแบบ เป็นมือสองนั่นเองนะฮะเป็นร้านมือสอง แต่แบบเป็นเขาเรียกว่ามือสองไม่ได้เป็นงานของเก็บนะฮะ ซื้อมาไม่ได้อ่านอะไรประมาณนี้เอามาขายแบบราคาถูก โอเคครับก็เรื่องนี้ก็คือ My Hero Academia นะฮะ เป็นเล่ม23กับ24นะครับก็เป็นช่วงซีซั่น5แต่ที่จริงซีซั่น5น่าจะเริ่มประมาณเล่ม21ท้ายเล่มนะครับ ที่จริงผมหาซื้อเล่ม22ก็ หาซื้อไม่ได้ แต่เพราะ2เล่มนี้มันราคาถูกนะครับผมซื้อมาครึ่งราคานะครับ ก็คือเล่มละ30บาทนั่นเองนะฮะก็2เล่มก็60รวมส่ง100กว่าบาทนะฮะ120 130เนี่ย ก็ เอาจริงๆนะไม่เคยซื้ออ่านแต่เพราะดูอนิเมะก็เลยอยากจะอ่านนะครับเพราะมันรอไม่ได้แล้วนะครับเพราะแบบว่าตอนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งผมจะตายเอา <laughs> ผมจะตายเนี่ยก็ประมาณนี้2เล่ม แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งได้มาจากร้านในอิน Spy X Family เล่ม4ซื้อมาเพราะว่ายังค้างคาก็คือยังอ่านไม่จบนั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองแกะดูสักเล่มหนึ่งนะฮะเล่ม23นี่แหละ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะแบบ เขาแบบเห็นที่จริงผมก็อยากจะเก็บนะ My Hero อะทุกคนแต่แบบว่า ด้วยเรื่องแบบ ผมอยากจะเก็บทีเดียวให้มันแบบรวดเดียวเลยนะ แต่พอเก็บแบบแล้วกลัวราคามันสูงตอนนี้เล่มมันถึงออกมันถึงเล่ม29แล้วนะทุกคน แต่ผมก็จะเก็บตั้งแต่เล่มเนี้ยไปเรื่อยๆ ทุกคนเพราะช่วงเล่มแรกๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบมาเล่นช่วงซีซั่นเนี้ยช่วงที่พวกมิโดริยะมันเก่งขึ้นนะทุกคน ผมว่ามันสนุกนะฮะช่วงแรกๆมันยังกากๆกันอยู่มันต้องแบบว่าไปซ้อมไปฝึกงานอะไรเงี้ย ประมาณนี้ทุกคน โอเคมาดูเล่ม ด้วยทุกคนที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าคือสยามอินเตอร์นะสยามอินเตอร์คำว่าสยามอินเตอร์มันคำคอ ครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไปหาอ่านต่อนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวดูกัน นะครับประมาณนี้เลย โอเค นะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละสั้นๆง่ายๆก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาแกะกล่องก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนก็ see you again ครับ bye.